สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องควายไทยไล่ทุ่งครับมื้อนี้กะออกบ้านอีกแล้วเด้อพี่น้องออกมาพี่ละครับทั้งเขต สุดเขตภูเขียวคือเก่าละครับมื้อนี้มาพ้อควายเพิ่นอีกแล้วพี่น้อง มาพ้อควายอันหน้าเราพอดีเราว่าเราสิเปิดราคาพนาพี่น้องก็เลยสิ ถ่ายคลิปเป็นการเปิดราคาควายเนาะครับเริ่มสายพัฒนาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันครับก่อนอื่นกะ ไปหาเจ้าของเราก่อน <laughs> ผมนี่ควายมันบ่มักผมอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> ไปคอกใดมันจะคุ้มได้ผมน่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาแนะนำให้ซื้อให้ท่านผู้ชมรู้จักจากน้อยนะครับเจ้าของควายหน่อย
ผมนายตีมีปัญญาครับบ้านดอนตะเล็กครับ
ตำบลอีหยังครับ
ตำบลบ้านแจ้งอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ
ครับเป็นเจ้าของควายเมื่อนี้สิเปิดแม่ลูกนี่บ่ครับเนี่ย
ครับ ครับแม่ลูกนี่แหละครับนะครับ
โอ้เปิดตามสภาพเลยเนาะเกียร์ขี้ตมใหม่ๆเลยพี่น้อง
ครับ
<laughs> แบบบ่ได้นัดหมายได้พี่น้องพ่อควายเพิ่นก็คืออยากเปิดเลยเป็นควายแม่กับลูกลูกหยังครับลูกสาวบ่
ลูกสาวครับพร้อมที่ทับแล้วครับลูกสาวนะ
ลูกสาวเพิ่นได้จากปีแล้วครับเนี่ย
ที่ ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่า
ครับ
เพิ่นมีเราบ่เนี่ยคือตาเพิ่นคือแต้มงามดีแท้
มีอยู่ครับลูกบักกันเพิ่มโชคครับ
ลูกบักเพิ่มโชค
ครับ
ปีกว่าติเนี่ยปีจากเดือนครับ
โอ้บ่ได้อัน จากเดือนอะไรมันลืมในนับมันด้วยล่ะที่บักเขาที่แห่แห่สองคนแล้ววะที่เขาอยู่สองสองแล้ว
ปี เกิดอยู่น้ำเจ้าเล่นบ่
ครับ
อันนี้ติแม่เพิ่นน่ะ
นี่ละแม่
โอ้แม่เพิ่นน่ะพี่น้อง
แม่ก็ท้องใกล้สิออกแล้วนะครับนะ
โอ้ท้องใกล้ที่ออกแล้ว
เดือนกันยาแล้วสิออกอ่ะ
เจ้
ในใบทับมันน่ะ
โอ้เดือนหน้านี่รถนา
ครับ
<laughs> อยู่หลังเจ้าแม่เพิ่นเป็นเหล้าใดครับมีเหล้าบอกไว้เพิ่นบ้านบ่
ควายพื้นบ้านเขาเลยครับ
เขางามแต่ว่าตาแต้มดีเทิงเนาะพ่อ ให้ลูกก็เป็นตาคือแม่เลยเนาะนี่
ให้ลูกแม่ดีๆครับนะ
โอ้เนี่ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งตาแม่กับลูกอยู่แต่ว่าเกียกขี้ตมจังหน่อย
ลูก
แม่เพิ่นนี่ความสูง130ขึ้นอยู่ดอกเนาะครับแม่นบ่นี่
ครับ130ขึ้นเยอะ
<laughs> มันคือสูงหายแท้
มันต่างหน้าเสร็จละ
<laughs> พี่น้องควายเปลี่ยนจีเด้ครับให้หมุนให้พี่น้องเบิ่งดีๆบ่ได้เด้ผมต้องหลบควายแม่พี่น้อง
ใกล้สิออกแล้วครับนะได้เดือนกันยาก็ออกแล้วครับนะ
โอ้ ครับทับพ่อได้ไว้ครับตัวเนี้ย
ถ้าบักเหินฟ้าไว้ครับ
เหินฟ้าตาถมผู้เขียวน่ะ
ครับ
ได้ลูกควายตาถมหรือว่าซั่นน่ะ
เหินฟ้า
เจ้าดึงมันไว้แล้วผมที่ให้หมุนให้เพิ่นเบิ่งคักๆเบิ่งพี่น้องเขาแบบเป็นคาราบาวเลยเด้อพี่น้องว้ายๆๆเอาแท้
มันว่าเป็นอย่างดอกแค่จะจียันมันไหล
ผมสิหมุนให้เบิ่งทั้งไทยซั่นเด้มันเอาแต่หน้ามาแม่ นี่พี่น้อง
เขาเจียกขี้ตม
แล้วเจียกขี้ตมล้อมอ้อมอยู่ไหมครับนี่แม่ <laughs> โอ้อีกประมาณเดือนกว่าก็สิออกแล้วเนาะ
ครับ
พอพี่น้องเบิ่งดูเขารถทับเหินฟ้าไว้แล้วเด้พี่น้อง เหินฟ้าภูเขียวควายงามเพิ่นน่ะพ่อพันธุ์ดังของตาทมน่ะพี่น้อง แต่ว่าเราสิเปิดแม่กับลูกซื้อ2ได้3เนาะหน้าเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับซื้อสองได้สาม
ซื้อ2ได้3ใกล้แล้วใกล้ได้กินน่องแล้วพี่น้องอีกเดือนกว่าๆสิห้องหลายปันใดครับเนี่ยแม่ลูกเนี่ย
แม่ลูกนี่ ว่า15นะครับ
15นี่คือ150,000บ่
ครับ
150,000 บาทต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องทับลูกบักเหินฟ้าไว้แล้วเด้อพี่น้องกันนะ ต่อรองได้แต่ว่าเบอร์โทรบ่มีมันบอกกับเบอร์โทร <laughs> ผู้ใดสนใจนำมาหาเอาเด้อครับตามมันที่เราบอกซื้อเสียงเรียงน้ำบ้านดอนเตาเหล็กตำบลบ้านแก้งล่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเราสิเปิดอีกหลายตัวอยู่พี่น้องก็คอยติดตามชมในคลิปต่อไปครับ เป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับแม่ลูกคู่นี้เพิ่นให้พ่อพี่น้องขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ